สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ กับช่วงแรกนี้นะฮะช่วงเมนูพิเศษประจำตัวหรือว่า Signature Dish นะครับก็เป็นช่วงที่เราจะทำความรู้จักกับเชฟผู้ท้าชิงที่ทางประธานสรรหาเราเนี่ยจะไปสรรหาเชฟที่มากด้วยความสามารถนะครับมาหนึ่งท่านเพื่อมาท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กของเราวันนี้จะเป็นใครนั้นสักครู่เดี๋ยวเราจะได้เจอกันแต่ตอนนี้เราไปพบกับแขกรับเชิญของเราก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านแรกครับ
ค่ะชื่อผัดไทยดีใจสวยใสไม่อัลไซเมอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอยปิง Iron Chef ค่ะ
โอ้โห โอ้โห มาสาวคนที่สาม
สวัสดีค่ะ แอรินนิตทัศน์ค่ะ ไม่สวยมากแต่อร่อยค่ะ
และแน่นอนที่สุดครับประธานสรรหาของเราอาจารย์จำนงครับ
นั่นนั่นนั่น
และก็พี่อิงหม่อมหลวงภาสันครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงพี่ผัดไทยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยชอบทำอาหารแต่ทำแล้วเนี่ยทุกคนก็พยายามจะรีบออกจากบ้านให้เร็วๆ
ครับ
อ้าว
เพราะว่าเดี๋ยวแม่ทำอาหารเสร็จ
เพื่อทำไมเขาไม่กล้ากินกันเหรอทำไมอ่ะ
โอ้ยก็สุนัขดนอีทอะค่ะ
อ๋อเหรอครับขนาดนั้นเลย
ค่ะ
แล้วน้องปอยล่ะครับเป็นไงครับมีโอกาสได้ลองทำอาหารอะไรเองบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วครอบครัวของปอยนะคะ เป็นครอบครัวชาวใต้
ครับ
นะคะ จึงเป็น
เอาคนตายอ่ะนี่
เป็นคนใต้นี่เลย
ไอ้ยะไอ้ยะแรงตายแรงตาย
ฉันเอง แรงได้ฉับพลึดเลยค่ะ
ฉับพืชเลยนะ
ฉับพลึดเลย
อืม ครับผมก็อย่างนี้ก็ทานรสจัดได้สิครับเผ็ด
ก็ ทานรสจัดค่ะ แล้วก็ชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กๆค่ะ
โอ้เยี่ยมครับ โอ้แสดงว่าเสน่ห์ประจวักนี่ไม่ต้องห่วงทำอาหารได้เลย
ก็ต้องลองชิมดูนะคะ
โอ้โห ครับผม ถัดไปนะครับเอเรนนะครับชอบทานอาหารไหม
ชอบทานมากค่ะ
ใช่ไหมแล้วมีเมนูส่วนตัวที่ตัวเองชอบทำบ้างไหมครับ
ถ้าชอบทำนะคะก็คงเอ่อไข่เจียวที่มีเปลือกติดลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไข่ค่ะ
นะฮะ
เป็นกิมมิคใช่ไหมคะ
เป็นกิมมิคค่ะ ถ้าทำเอง
เป็นสาวๆไงคะยังไม่แต่งงานก็ใส่เปลือกไข่
นะฮะ
ลองแต่งงานสิคะจะใส่แก้วแตกลงไป
โอ้โห
โรยแก้วแตก
อันนี้โหดมาก
ทำไมอะคะเพราะอะไร
พี่พี่ผัดพี่ทำผมใจหายเลยนะ
ระวังนะคะสมบัติเยอะๆอย่างนี้ถ้าพี่เป็นภรรยาแล้วพี่จะโรยตั้งแต่วันแรก
นะ โอ้อย่าเลยจะมาคุณนะครับ อ่าฮะแต่ก่อนอื่นวันนี้นะครับก่อนที่จะไปพิสูจน์ในเรื่องของการทำอาหารเบรกแรกนี้นะครับเป็นช่วงของเมนูพิเศษซึ่งวันนี้เป็นใครมาจากไหนครับ
เอ่ออาทิตย์นี้เป็นหน้าที่ของคุณคุณดิโน่
อ๋อเป็นพี่โน่
ครับ ไม่รู้ว่าจะจะหลอกเราหรือเปล่า
น่าสนใจนะ อ่าฮะเดี๋ยวต้องไปดูกันครับตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับเชฟผู้ท้าชิงก่อนครับ
รั้นเมื่อวัฒนธรรมจากดินแดนอาทิตย์อุทัยได้เผยแพร่เข้าสู่ดินแดนแห่งสยามประเทศจึงเฟื่องฟูไปด้วยปรมาจารย์ศาสตร์ทางด้านอาหารญี่ปุ่นและเขาคนนี้มีนามว่าเชฟคำมูลบุตรแสน เชฟใหญ่แห่งร้านราคูซ่าร้านอาหารญี่ปุ่นใจกลางเมืองเขาคือเชฟฝีมือฉกาจผู้เคยเป็นอาจารย์ถ่ายทอดวิชาให้กับเชฟกระทะเหล็กอย่างเชฟบุญธรรมมาแล้ว ด้วยประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีกับความชำนาญการทำอาหารที่ล้ำเลิศด้วยสไตล์ร่วมสมัยที่คิดพลิกแพลงอย่างลงตัวและนี่ล่ะครับเชฟคำมูลสุดยอดเชฟผู้จะมาท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กในวันนี้
ในการแข่งขันในครั้งนี้ผมมีความมั่นใจเกินร้อยครับผม
ไปเจอตัวจริงกันเลยดีกว่าครับขอเชิญเชฟคำมูลครับ ไปซ้อมท่าเดินกันมาหรือเปล่า
ผมไม่บอกผมไม่บอกอะไรทั้งนั้นผมบอกว่าวันนี้ผมมากับความมั่นใจครับ
ความมั่นใจ
คือถ้าจะตามตัวจริงๆเนี่ยนะครับตามยากครับคนคนนี้
อืม ครับ ครับ
เขามาจากร้านของน้องชายผมเอง
โอ้ยาก
ครับ ใครครับ
คุณเคลลี่ธนภัทรครับ
อ๋อ ครับผมครับ
ประวัติความเป็นมาอยู่ในร้านอาหารดังๆนะครับมาเยอะแยะมากมายร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ
อ่า ครับ
และเคยไปถึงบราซิล
ครับ
ทำอาหารให้ท่านเอกอัครราชทูตนะครับประจำกรุงบราซิลของประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ
โอ้โห
ในในเต้นแซมบ้าสิเชฟ
แล้วครับ
ไอ้จ้าไอ้จ้า
เอ้ย โอ้โห โอ้โห นอกจากข้อมูลเรื่องฝีมือในการทำอาหารแล้วนี่มีการโชว์ซัมบ้าได้อย่างแบบว่า
ครับเพราะว่า
สดๆครับ
หลังจากทำกับข้าวท่านทูตเสร็จแล้วเทศกาลคาร์นิวัลเขาก็จะไปใส่ชุดเต้น ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ครับ
นะครับโอ้ต้องขอบคุณพี่โด้มากนะครับก่อนอื่น
อย่าเพิ่งขอบคุณและผมมาท้าชิง
ยังอีก อ่าฮะ
นั่นน่ะคนที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆเชฟบุญธรรมอะไรนั่นน่ะ
อ่าฮะ
นะอ๋อเชฟบุญธรรมอะไรนั่นน่ะนะ
ทำไมครับ อ่าฮะ
ผมบอกไว้ก่อนวันนี้จะต้องหนาวเพราะประวัติของเชฟคำมูลผมคือ
ครับ
อาจารย์รุ่นพี่ของเชฟบุญธรรมครับ
เอาตายตายตายแล้วแบบนี้โอ้โห
ให้รู้กันไปว่าศิษย์หรือคิดจะล้างครู
โอ้โห ผมว่าเหนื่อยอย่างนี้มีเหนื่อยขอบคุณพี่โด้มากครับ
ขอบคุณครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
โอ้ครับผม โอ้โห ก่อนอื่นต้องเอ่อมาคุยกับเชฟคำมูลก่อนครับว่าสไตล์การทำอาหารของเชฟนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ของผมก็จะเน้นวัตถุดิบที่สดทุกขั้นตอนต้องมีความวาวมีความใหม่สดใส
มีความวาวด้วยนะครับเพราะว่าสีของแต่ละอย่าง
วาวเพราะสีของอาหารเนี่ยมันจะออกวาวออกความมีเงา มีอะไรพวกนี้ครับครับ
ครับ คอนเซปต์ของจานนี้นี่คืออะไรครับ
คือผมเองนี้ชอบทานอาหารพวกบะหมี่ครับผม
ครับ
แต่ว่าจะเป็นอะไรงั้นก็ต้องดูหน้าตาของมันทีว่าบะหมี่ผมทำมาจากอะไร
ทำมาจากอะไรนั่นก็คือหมายถึงวัตถุดิบที่จะมาประกอบกับบะหมี่
บะหมี่
บะหมี่ที่จะมาทำให้ได้ทานกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้น
ถามได้ไหมคะ บะหมี่กับเอ่อวุ้นเส้นนี่มันต่างกันยังไงคะ มันต่าง
คืออย่างนี้ครับบะหมี่ออกเหลืองครับวุ้นเส้นอ่ะขาว
อ่ะ มาดูวัตถุดิบกันดีกว่าครับ และวัตถุดิบนะครับที่ เชฟกามูนะครับจะใช้มาประกอบกับบะหมี่นั่นก็คือหอยงวงช้างครับ
หอยงวงช้างหอยสองฝาขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเป็นสัตว์น้ำใต้พื้นทะเลลึกที่จะฝังตัวอยู่ในพื้นทรายเป็นสัตว์อายุยืนที่มีอายุสูงถึงหนึ่งร้อยปีเมื่อโตเต็มที่ลำตัวยาวได้ถึง หนึ่งถึงสอง เมตรเป็นวัตถุดิบราคาแพงให้รสชาติอร่อยลิ้นทีเดียวละครับ
หอยงวงช้างนี่นี่ก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารของของชาวญี่ปุ่นที่เขานิยมทานกันอยู่แล้วธรรมดาเขาจะทานสดกันด้วยไหมครับ
ธรรมดานี่ทานสดครับผมมันจะเป็นส่วนหนักใหญ่ๆแล้วหนักๆแล้วก็เป็นพวก ซาซิมิพวกซูชิอะไรอย่างนี้ครับ
จริงๆจับจับเล่นได้เลยได้ไหมครับ
จับได้ครับผม
จับได้ใช่ไหมครับ
มันดูน่า
เราเรียกเราเรียกกันเราเรียกกันว่าหอยงวงช้างใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นศัพท์สากลถ้าเป็นที่แคนาดาที่อเมริกานี่เขาจะเรียกกุยดักนะครับ
อะไรนะ
กุยดัก
กุยดัก
เป็นภาษาท้องถิ่นเลยใช้เรียก ตัวหอยงวงช้างนี่ใช่ไหมพี่อิง
แปลว่าแปลว่าขุดไปลึกๆ
dig deep
dig deep
คนญี่ปุ่นเรียกเรียกอะไร
มิรุไง
มิรุไงมิรุไง
ลองครับลองได้เลยครับ
ยกยกขึ้นมาครับให้ให้น้องปอยดู
น้องดู
ธรรมชาติของมันธรรมชาติของมัน
เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติของหอยเขา นี่คือความสดของหอย นะครับ
ตัวนี้อาจจะประมาณสัก สี่ร้อยถึงแปดร้อย กรัมครับก็พันกว่าถึง สองพัน นะ
ก็ไม่ก็ถือว่าถือว่าเป็นหอยที่ราคาแพง
แพงครับเพราะว่าอยู่ในน้ำลึกนะครับน้ำค่อนข้างลึกเวลา
แถมต้องลงรู
ลงไปอีกเพราะฉะนั้นวิธีการหาเขาเนี่ยค่อนข้างยาก
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทางเชฟจะนำเจ้าหอยนี้มาทำยังไงบ้างนะครับเพื่อให้ออกมาเป็นเมนูบะหมี่ที่เราจะได้ชิมกันนะครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านกลับที่ก่อนเลยครับครับผมครับ อ่ะเอาละนะครับก็ได้เห็นกันใกล้ๆไปแล้วนะครับกับหอยงวงช้างนะครับมีใครได้มีประสบการณ์เคยได้ลองชิมหอยงวงช้างบ้างไหม
ไม่ไม่เคยเหมือนกันค่ะไม่ไม่เคยรู้จักตอนแรกเข้าใจว่าหอยงวงช้างจะเป็นเอ่อเหมือนแบบหอยโข่งแล้วหอยทากอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
คือคืออันนี้คือคือไม่เคยเห็นค่ะอยากถ่ายรูปเก็บไว้เลย
พี่ผัดเหรอครับ
พี่เล่านอกเรื่องได้ไหม
ยังไงครับ
คืออย่างนี้ที่มาของหอยงวงช้างเนี่ยเราต้องขอเถียงกับอาจารย์เลย
ครับ
จริงๆแล้วในแม่น้ำอเมซอนคืออเมซอนมันจะเป็นสัตว์เยอะแยะใช่ไหมคะปรากฏว่ามันมีช้างตายช้างตายแล้วกลายเป็นวิญญาณแต่ก่อนตายเนี่ยเขาสั่งกับลูกกับเมียว่าถ้าเขาตายเขาขออธิษฐานว่าเขาอยากจะเป็นหอยเสฉวนเขาอยากจะเป็นแต่ว่าด้วยตัวเขาใหญ่เขาก็เลยเข้าไปสิงในหอยไงปรากฏว่าช้างมันใหญ่มันเข้าไม่ได้เขาก็เลยเอาแต่งวงยัดเข้าไปในหอยก็เลยกลายเป็นผีหอยงวงช้าง
โอ้ ครับ อ้าว
โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวนะ ขอร้องไห้ด้วยได้ไหมคะ
ยอดมากเลยอันนี้รู้จักประวัติเหมือนกัน
อะไรล่ะ
เหมือนอีกหอยหนึ่งก็เหมือนกัน
หอยอะไร
เสือมันดุมากแต่มันฆ่าคนมาเยอะแล้วมันเป็นเสือสมิงกินคนด้วยแต่ว่าวันหนึ่งโดนอาจารย์เนี่ยอาจารย์หมาเราปราบไป
เลย
มันก็ไม่รู้จะไปผุดไปเกิดที่ไหน มันก็เลยวันนี้ก็เป็นวิญญาณผีไปบอกว่าทำไงดีเออเราเข้าไปอยู่ในหอยดีกว่ามันก็เอาอุ้งมือเนี่ยตะกุยจะเปิดหอย
หอย
จะเปิดให้ได้เฮียไปคุยไปในสุดหอยมันก็อ้าอ้าปั๊บมันก็เข้าไปได้หอยมันงับมือขาดตั้งแต่นั้นมาเลยเกิดหอยมือเสือ
โอ้ยขอโทษจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ
แต่ว่านะ
พอไหมพอพอไหม
พอแล้วเหรอพอแล้วเหรอโอเคโอเค
โอ้
แค่นี้ไม่มีอะไร
เอาละ โอเคเชฟครับเมนูนี้เนี่ยให้ชื่อว่าอะไรครับ
มิรุไงโอเชียนโซเมงครับผม
มิรุไงโอเชียนโซเมนแปลว่า
ก็คือนำการนำเอาหอยมิรุไงมาทำให้เป็นเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นโซเมงครับผม
อ๋อ ก็คือ บะหมี่โซเมงที่แทนที่จะใช้แป้งหรือใช้ไข่นี่ก็คือมาจาก
หอยนี่แหละครับผม
อ่า โอเค โอ้น่าสนใจมากพร้อมไหมครับเชฟครับ
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมบรรเลงเลยครับ และการที่จะทำเขาเนี่ยก็คือมันก็ต้องมีแบบมนุษยธรรมที่สุดนะครับผมเพราะเขาก็คือเป็นหนึ่งใน
ให้เขาบอบช้ำน้อยที่สุด
ครับฮะ ก็คือแงะเขาออกมาจากกระดองก่อนใช่ไหมครับ
แงะเข้าจากกระดองก่อนนะครับ
เสร็จปุ๊บก็เอา หอยมาล้างนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องเอา นี่เยื่อนี่ต้องเอาออกครับผม
ครับผม ก็เหมือนเป็นแบบหนังบางๆหุ้มไว้
ครับ มีเมือกมีอะไรอย่างนี้ครับ
ครับผมอ๋อคือเอาเอาส่วนที่เป็นเมือกด้านในออกนะครับ
มีเมือก เมือกออก
นี่คือเรากำลังทำอะไรอยู่ครับอันนี้
เรากำลังชำแหละให้เปลือยให้เป็นแผ่นเพื่อจะทำบะหมี่ครับ
โอ้ คือคือคือเชฟเป็นคนที่ละเอียดมากนะคะครู อ๋อนี่เริ่มเป็นเส้นแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้คือก็เท่ากับว่าเป็นเส้นบะหมี่แล้วใช่ไหมครับ
เป็นเส้นบะหมี่แล้วครับผมครับ
เป็นเส้นบะหมี่แล้วนะครับ
ต้องทำให้ดูให้ดูว่าหอยนี่
อร่อยมากครับ
ครับ
มีความสดหรือเซลล์นี่ยังไม่ตาย
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ
ทำไงครับ
ยังไงคะ อ๋อเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
ครับผม
กระตุ้นกระตุ้นเซลล์
แต่มันไม่มีความรู้สึกเจ็บแล้วเนาะเพราะสมองโดนตัดแล้ว
กระตุ้นเซลล์ ไม่ไม่ไม่แล้วครับ
ต่อไปเราจะทำอะไรต่อครับ
เราจะ burn ครับผมครับ
เผาเบิร์น
แล้ว
โอ้โห
ครับ พี่คำมูลครับแล้วพี่คำมูลคิดว่าอย่างเชฟบุญธรรมเนี่ยนะครับเชฟกระทะเหล็กของรายการเรานี่มีจุดอ่อนไหมครับ
อ๋อ ผมว่าทุกคนนี่อย่างเชฟบุญธรรมหรือว่าเชฟกระทะเหล็กทุกท่านนี้ มีความเก่งกาจในตัวอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าผมจะเอาความเก่งของผมไปเหยียบอีกทีหนึ่ง
โอ้โห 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 โอ้ย โอ้โห โอ้โหนี่ครับลัมเบ้เลยนะฮะ
ไฟลุกไฟลุก
ใส่แล้วมิโซะ
ต่อด้วยโชยุมาแล้วเมงโชยุนะครับแล้วก็ใส่ปลาแห้งลงไป คือทุกจานที่แต่งแล้วเนี่ยคือของอย่างอาหารญี่ปุ่นนี่ก็จะต้องมีที่มาเรื่องราวอะไรอย่างนี้ของมันใช่ไหมครับ
ใช้มีดเลยนี
โอ้โหคมมากปอก
่
โอ้โหสวยงามมาก
อ่า
น่ารัก
ครับ
อีเดสเน่
โอ้ยชิเดสเน่
ที่มันพออยู่ในน้ำแข็งเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ต้องการให้ความเย็นของซอสนี่
โอ้โหสวยงามมากเสร็จเรียบร้อยครับผม
ว้าวสวยมากครับสวยมาก
และนี่คือ มิรุไงโอเชียนโซเมงเนื้อหอยที่แล่บางๆเป็นเส้น burn ด้วยไฟพอสุกเสิร์ฟกับน้ำซุปปรุงเฉพาะรสหอมหวานเป็นเมนูฉบับเส้นที่รังสรรค์ได้น่าทานซะเหลือเกิน
เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากจัดจานนี้ก็คือเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะครับผมกับเมนูนี้ครับพร้อมไหมครับทุกท่าน
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
อ้าวก็เริ่มเลยสิครับ <laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับพี่ผัดไทยครับ
อร่อยมากๆมีอีกไหมคะ
<laughs> เป็นไงน้องปอยครับ
สำหรับปอยปอยชอบเอ่อตัวตัวหอยนะคะที่มีกลิ่นของไม้ที่ที่เผาตอนแรกค่ะมันจะทำให้รู้สึกเลยว่าพอเราเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนมีกลิ่นไม้แล้วก็สำคัญเลยที่เป็นกิมมิกนะคะนั่นก็คือซุปอันนี้ค่ะมันจะ มันจะไม่เค็มมากมันจะแบบมีกลิ่นหอมของของปลาแห้งแล้วก็หุยอะไรหลายๆอย่างคือกินแล้วแบบ โอเอชีเดส
โอ้โห มาครับ โอเคมาถึงประธานสถานของเราครับ
ผมเคยกินหอยงวงช้างที่ฮ่องกงนะครับเอาจิ้มกับโชยุแล้วก็ซาชิมิธรรมดาก็คือทำเป็นเหมือนกับใส่วาซาบิเข้าไปแล้วก็จิ้มแล้วกิน
ครับ ครับ
ไม่ได้ แม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์เดียวหรือซีกเดียวของอันนี้เลย ต้องบอกว่าสุดยอดจริงเลยครับ
โอ้โห
สุดค่อย
พี่โน่ครับ
ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนพูดตั้งแต่ที่แรกเลยผมเป็นคนไม่ชอบกินหอยงวงช้างเพราะว่ามันจะมีกลิ่นคาวค่อนข้างเยอะแต่จานนี้เนี่ยนะครับพี่ขมูล ผมไม่มีกลิ่นไอ้ที่ผมเกลียดมันหายไปจากหอยงวงช้างแต่ texture กับรสชาติความหวานความอะไรมันอยู่หมดครับผมว่า จานนี้เนี่ย แค่นี้เขาเรียกว่าโชว์ฝีมือเล็กๆน้อยๆนะ
ฝีมือเล็กๆน้อยๆใช่
สี่จานที่มีแข่งกระทะเหล็กผมบอกเลย อยู่ข้างพี่
โอ้โห โอ้โห
สุดยอด
เพราะนอกจากหน้าตาแล้วเนี่ยความอร่อยก็การันตีกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้มาถึงเชฟคำมูลครับเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้วันนี้ก็คงต้องเลือกท้าชิงกับเชฟบุญธรรมหรือเปล่า
เชฟบุญธรรมนี่แหละครับ
ครับ
ผมชนะอยู่แล้ว
ฮะ ชนะอยู่แล้ว
เพราะว่าเชฟบุญธรรมนี่เป็นแค่ลูกน้องกิ๊บต้อยตามผมมาไม่รู้นับปีไม่ได้
โอ้โห โอ้ ก็เลยก็เลยยังไงครับอย่างนี้ อย่างนี้ โอ้โหอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนไปเลือกเอ่ออีกสามเชฟกระทะเหล็กของเราหรือเปล่าครับ
ถ้าสามคนฝีมือเท่ากับบุญธรรม ผมมั่นใจว่าผมชนะได้เลย แล้วมาดูว่าผมจะเลือกใครเป็นคู่แข่งกับผม
โอ้ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้บอกว่าเลือกไปแข่งกับเขาด้วยนะ เลือกใครมาแข่งกับผมด้วยโอ้โหเชิญทางด้านนี้ครับ ด้านหน้าเลยเอาล่ะมั่นใจนะครับมาเต็มร้อยเกินร้อยเลยดีกว่าขนาดนี้สุดท้ายแล้วครับมีอะไรอยากจะฝากถึงเชฟกระทะเหล็กของเราบ้างไหมครับ
ถ้าเชฟกระทะเหล็ก คนใดไม่เคยแพ้ ต้องมาเจอกับผมแล้วจะรู้ว่าความพ่ายแพ้นั้นมันจะเกิดขึ้นยังไง
โอ้โหโอเค โอเค โอ้โห อ่ะและเดี๋ยวมาดูกันนะครับในช่วงหน้าว่าเชฟกระทะเหล็กของเราเนี่ยจะถูกปราบหรือเปล่านะครับผมสักครู่เดียวครับ โอ้ยินดีครับขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าครับ